ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ฝนตกรินริน หอมไอดินกลิ่นฝน จากบ้านนามาโดน ลืมดูคอเสื้อ ถึงแล้วนะครับผม 4 นาที เดินทาง 4 นาทีถึงแล้วนะฮะ ฝนตกจริงๆนะ FC ดูนะครับท้องฟ้านะครับ มืดตึ๊บขนาดนี้นะครับ ยาฮันนี่ <laughs> ฝนลงเม็ดแล้วทุกคน มันลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับผม แง่จะได้ทำภารกิจถอนหญ้าไหมเนาะ ลุงจิมก็ตื่นทำคลิปแต่เช้า ลุงจิม ขยันมากเลยลุงจิมนะฮะ เมื่อคืนก็เห็นลุงจิมลงคลิปตอนดึกแล้วนะ ยังตื่นเช้ามาทำคลิปแต่เช้าอีกทุกคนคิดดูนะครับ อาชีพยูทูบเบอร์นะ คุณบัวบาน Good morning ครับผม ขอบคุณนะครับ แอดมอมแมมมาแล้ว สวัสดีครับผมนะได้อย่างกินข้าวเนาะเช้านี้ยังไม่รู้เลยครับผมนะครับกทมฝนก็ตกรินๆนะแต่มีกลิ่นน้ำเน่าช่วยมาคุณบุญยืน สวัสดีครับผมแอดมอมแมมมาแล้วมาแล้วนะคุณพรหมตานะผมสวัสดีนะครับ ฝนมาแล้วทุกคน เอ้ย จะได้ทำอะไรไหมเนาะฝนเทลงมาเทลงมาเสียแล้วเอ่ยสิเห็นจังใดเนาะฝนเทลงมาแล้ว ตึ๊ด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 อ่ะทุกคนลงรถนะฮะลงรถลงรถลงรถฝนตกแล้วสงสัยภารกิจถอนหญ้าต้องงดนะฮะ ถ้าไปตากฝนทำภารกิจก็เดี๋ยวจะไม่สบายเอาได้นะทุกคนนะครับ โอ้ ดูต้นข้าวนะฮะ ทุกคนดูนะฮะ งอกงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แตกกอบึ๊บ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  โตวันโตคืนแล้วนะฮะ โอ้ ผักบุ้ง ทุกคนดู ผักบุ้ง ป๊าด มีผักบุ้งด้วยนะครับ ตอนนี้ผักบุ้งแบบ อื้อหือ ยอดกำลังงามเลยนะฮะ ทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะครับผม ป๊าด ยอดผักบุ้ง ป๊าด ทุกคนดูยอดผักบุ้งนะฮะ โอ้โห โอ้ ตกหนักแล้ว ตกหนักแล้ว ฝนตกหนักแล้ว
เอารถไฟออก แล้วก็เข้า
เอาอะไรเข้า อ๋อ ทุกคนดู ผักบุ้งงามมากเลยนะครับ โอ้ย หนาว เดินตากฝนอยู่นะฮะ ตอนนี้พี่เสือเดินตากฝนอยู่นะครับ <laughs> โอ้ย น้ำในนาข้าวก็จะท่วมเสียแล้วนะฮะ อื้อหือ งามจริงๆ ข้าวนะครับ ดูกอโตๆ มากนะฮะ สวัสดีครับคุณบุญยืนนะฮะ เข้าร่ม เข้าร่มนะ คุณมนัญญา สวัสดีครับ คือเห็นความงามของข้าวแล้วก็ดีใจนะฮะ เราคือหนึ่งในส่วนร่วมที่ช่วยกันดำ ถอนหญ้า ใส่ปุ๋ยดูแลนะฮะ